สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินดารัตน์ พิกุลศรี สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ อินทิเกรตวงเล็บ4ลบ 2x ยกกำลัง2 dx นะคะ จะได้เท่ากับเราจะอินทิเกรตแยกนะคะ ก็จะได้อินทิเกรต4ลบอินทิเกรต 2x ยกกำลัง2 dx เราจะใช้สูตร x x ยกกำลัง n dx เท่ากับ x เท่ากับ x ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย n บวก1นะคะ x ก็คือฟังก์ชันหรือตัวแปรนะคะ ส่วน n คือค่าคงที่ เราก็จะได้เป็น 4x ลบ 2x ยกกำลัง2บวกด้วย1ส่วนด้วย2บวก1บวก c นะคะคำตอบของเราก็จะได้เป็น 4x ลบ 2x ยกกำลัง3ส่วน3บวก c นะคะ ขอบคุณค่ะ